ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูรถไถรุ่น L3208SP นะครับ คันนี้มีอุปกรณ์ใบดันดินหน้าตาช้างนะครับ แล้วก็ผานพรวนช้างครับ รถสภาพสวยมากนะครับ สีเดิมๆทั้งคันครับ คันเกียร์ชัตเทิลแน่นดีครับ ท่อนคลัตช์เดิมยังไม่เคยตัดนะครับ สีตัวสีเทาก็เดิมๆ คานล่าง คานใบดันก็สีเดิมครับ ยางหน้าหลังเดิมนะครับ ห้องโดยสารเป็นเบาะหนังเดิมครับ ไม่มีรอยฉีกขาด สติกเกอร์ต่างๆครบถ้วน รอยถลอกก็ถือว่าน้อยมากครับ ด้านท้ายสภาพเดิมๆนะครับ ฝาบนไม่เคยเปิด ซีลล้อซ้ายขวาไม่เคยเปิด ยางเป็นยางเดิมติดรถมานะครับ 4 เส้น ชุด control ใบดันแห้งดีครับ คันนี้ไมล์ขึ้น 400 ชั่วโมงนะครับ แต่สายไมล์ขาด แต่รถน่าจะไม่ถึงพันนะครับ ดูจากยางหน้า ก็เกือบพันนะฮะ แต่รถโดยรวมสภาพดีครับ ไม่เคยแกะ ไม่เคยทำอะไรทั้งนั้น ราคา 299,000 บาท อุปกรณ์ 2 ชิ้นครับ ใบดันผานพรวนช้าง 32 ก็สภาพนี้ ข้ามคำว่าเครื่องเกียร์ดีครับ เน้นที่ความรู้สึกอย่างเดียวนะครับ ตึงทั้งพวงมาลัยทั้งคันเกียร์ทั้ง แป้นเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกครับ อารมณ์ใกล้รถใหม่ครับ รถสภาพ ใช้งานไม่เยอะ ระบบเกียร์ต่างๆทำงานปกติหมดครับ ถือว่าสภาพดีมากนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถเข้ามาทดลองขับที่ร้านได้ทุกวันนะครับ ร้านเปิดทุกวันร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ เบอร์โทร 099-4945351 หรือ 063-4539224 ขอบคุณมากครับ